Icons eight music.
สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้นะฮะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ ไม่พลาดทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้นะครับ โอกาสชนะแปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คัดมาแล้วแบบนี้นะฮะทุกวันวันละสองคู่วันละสองตัวเปอร์เซ็นต์โอกาสชนะสูงมากๆ ไม่พลาดตามกันมานะฮะอาจจะไปที่ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกเป็นโครเอเชียนะฮะตามหมากรุกนะเปิดบ้านพบเดนมาร์กราคาเปิดมาโครเอเชียเจ้าบ้านต่อปปนะโครเอเชียก็เล่นดีนะอย่างเช่นอะไรลูก้าโมริกนะก็ห้องเครื่องของราชาชุดขาวเลยนะครับหกเกมหลังอ่ะแข่งกันสามเกมนะสามเกมหลังล่าสุดโครเอเชียดีกว่านะเว้ยชนะมาได้ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง แล้วก็มีเสมอ หนึ่งหนึ่ง โครเอเชียไม่เคยแพ้เลยนะเออแล้วก็เจ้าบ้านต่อด้วยนะ <coughs> มาดูฟอร์มเจ้าบ้านหกเกมหลังกันหน่อยโครเอเชียชนะฝรั่งเศสมาได้ หนึ่งศูนย์ อ่ะชนะเดนมาร์ก หนึ่งศูนย์ เสมอฝรั่งเศส หนึ่งหนึ่ง ไปแพ้ออสเตรีย สามศูนย์ ไปชนะบัลแกเรีย สองหนึ่ง แล้วก็เสมอสโลเวเนีย หนึ่งหนึ่ง เท่ากับว่าหกเกมหลังแพ้เกมเดียวเท่านั้นนะครับฟอร์มกลับมาเล่นดีนะไม่ช่วงหนึ่งหลุดไปนะแล้วก็เก็บชัยได้ถึงสามเสมอสองอัตราการบวกดีนะครับบวกสามโดนสาม ห้าสิบ ห้าสิบนะโครเอเชียวันนี้ต่อพอปปไม่แรงเหมือนกันนะเชียร์ได้นะฮะเดนมาร์กหกเกมหลังล่าสุดชนะออสเตรียไป สองศูนย์ แพ้โครเอเชีย หนึ่งศูนย์ ชนะออสเตรีย สองหนึ่ง ชนะฝรั่งเศสด้วย สองหนึ่ง อันนี้ฝรั่งเศสไม่เจอใครก็แพ้ <laughs> ตั้งแต่เป็นแชมป์บอลโลกมานะพออืมช่วงหลังมาเหมือนว่ามันผ่านจุดสูงสุดมาแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะแล้วก็เดนมาร์กชนะเซอร์เบีย สามศูนย์ มีแพ้เนเธอร์แลนด์ สี่สอง หกเกมหลังล่าสุดเก็บชัยถึงสี่แพ้สองอัตราการบวกดีมากนะครับบวกเต็มๆไปถึงสี่เกมโดนสองเกมอัตราการบวกถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออเชียร์ได้ว่าเดนมาร์กเว้ยถ้าชอบใครอ่ะถ้าชอบโครเอเชียชอบโครเอเชียราคาเสมออ่ะมีเปล่าลองไปเลือกกันนะครับมีสามราคานะถ้าชอบเหมือนกันผมคิดว่าโครเอเชียราคาเสมอสวยเลยแต่ถ้าราคามันไหลนะมันต่อแรงมากครับก็อยู่เดนมาร์กแม่งลองไปเลยครึ่งคุบลูกครึ่งลูกนะคิดว่ามีโอกาสเสมอเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าคู่นี้ดูราคาน้ำไหลอีกทีหนึ่งนะถ้าไหลไปทางโครเอเชียมากๆลองเดนมาร์กแต่ถ้าราคาทรงๆราคาอยู่ที่โครเอเชียเสมอเงี้ยผมคิดว่าอยู่เจ้าบ้านมีโอกาสได้เปรียบกว่านะครับเชียร์โครเอเชียได้เลยคู่ที่สองยังอยู่ที่ยูฟ่าเนชั่นลีกเป็นลิกเทนสไตน์นะครับเปิดบ้านพบอันโดราทีมเยือนมาต่อครึ่งลูกอ่ะโอ้โหต่อราคาดีเลย <laughs> เออเจอกันมาสามเกมหลังเป็นอันโดราเก็บชนะได้ถึงสองลิกเทนสไตน์ชนะเกมเดียวนะอันโดราไม่ธรรมดาก็เห็นฟอร์มอยู่เล่นดีนะเว้ยจะเจอทีมใหญ่อะแบบว่ายืนเวลามันยืนสู้กันอ่ะเวลามันมันเล่นกันสักพักหนึ่งอ่ะมันจะรู้ระดับนะมันก็ต่างกันละนะฮะก็เจอทีมใหญ่ก็สิบห้าทีแรกสู้ได้ครับหลังจากนั้นก็ตามระบบเลยโอ้โห ดูเจ้าบ้านลิกเตนสไตน์ดิเฮียเห็นเขียวปีเลยแพ้ทุกเกมเลยหกเกมหลังล่าสุดอะแพ้ลัตเวียแพ้อันโดราแพ้ลัตเวียแพ้โนวาแพ้มูกอบไฟโลแพ้เคปเวิร์ดอะแล้วแพ้อุ่นเครื่องหกศูนย์อะ อัตราการบวกก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับบวกเต็มๆไปเกมเดียวบวกครึ่งไปเกมหนึ่งเสียไปสี่เกมอัตราการบวกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองอะนะโอ้ไม่ไหวว่ะก็ดูทีมเยือนหน่อย อันว่ามันไปต่อครึ่งลูกต่อแรงด้วยนะอันโดรานะฮะล่าสุดแพ้มอลโดวาแล้วก็มีชนะลิกเตนสไตน์มีเสมอมอลโดวามีแพ้ลัตเวียมีชนะเกนาดานะครับแล้วก็ชนะเซนคิตและเนวิสนะฮะหกเกมหลังล่าสุดเก็บชัยได้ถึงสามเกมนะไม่อยากเอาเกมอุ่นเครื่องไปรวมด้วยเลย <laughs> แล้วก็เสมอหนึ่งแพ้สองแต่ราคาเปิดอยู่นะเว้ยก็บวกดีว่ะนะบวกไปสามเกมโดนสามก็จริงอ่ะแต่มันหารสองอ่ะอ๋ออัตราการบวกห้าสิบ ห้าสิบเลยนะสำหรับอันโดรานะครับวันนี้ชอบทีมเยือนแล้วว่ะเจ้าบ้านแม่งหลุดเยอะว่ะแพ้ทุกเกมเลยนะฮะอันโดราหาราคาแนะนำนะปอปอ ไม่ปอปอก็สักเออ เสมอไม่รู้อาจจะไม่มีนะเอาเป็นว่าอันโดราปอปอสวยนะครับมีโอกาสเก็บชัยได้สูงถ้าเกิดเสมอขึ้นมาหารครึ่งยังพอรับได้นะเสียไม่เต็มนะฮะเชียร์อันโดรารับทรัพย์ดีกว่านะครับไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้นะครับติดไปนวมไว้ได้เลยลุ้นมาสนุกขึ้นอย่างแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเรามีไฮไลท์ให้ดูทุกคู่ครับตอนเช้าตื่นมาก็บอลมันเยอะนะ มาดูมารับชมมาดูไฮไลท์ได้เลยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยนะวันนี้สวัสดีครับ